สวัสดีค่ะ เอ้า สวัสดีก่อน <coughs> เอ้าเสียหาย
Hej.
สวัสดีก่อนอืม สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้พาทัวร์เองก็เข้าครัวกินอะไรดีลืมสโลแกนของตัวเองนะคะอืมวันนี้อาหารง่ายๆ ทอดมัน <laughs> ทอดมันซื้อสำเร็จที่ร้านไทยอืม ซื้อสำเร็จที่ร้านไทย อันนี้คือเหมือนหัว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 ค่ำหัววันหน่อยเนาะ <laughs> เพราะว่า ว่าจะทำกับข้าวกินแต่หัวหัววัน เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมากไปทำงาน อืมทอดมันนี้เข้า หม้อ หม้อไร้น้ำมันเลยนะ นี่ หม้อไร้น้ำมันเลยง่ายๆ นี่จ้ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำอาหารอีกอีกอีก เมนูหนึ่ง เป็น ไข่เจียวหมูสับ อืม อันนี้ไข่เจียวหมูสับตามคำขอ อืม ไข่เจียวหมูสับตามคำขอของ ของลูกชายขอ ขอเป็นหมูสับด้วยนะ อืม ดีนะนี่ มีหมูสับ อืม ไข่เจียวหมูสับ อืม อาหารที่ง่ายๆ บอกแม่ไม่ได้ทำนานแล้ว ถึงจะเป็นไข่เจียว แต่ก็ไม่ไม่ได้ใส่หมู ก็เลยวันนี้บอกว่าขอเป็นไข่เจียวหมูสับ ส่วนทอดมันนี่ก็ทอดเฉยๆ แต่ไม่รู้ ไอ้อ้วนจะกินอะไร ไอ้อ้วน จะกินได้ไหม เพราะว่า ตั้งแต่เป็นโควิดมากินอะไรเผ็ดๆหน่อยก็ไม่ได้ อืม เมื่อวานที่ทำแกง ที่ทำหมกหม้อนั่นก็ว่ามันเผ็ดเนาะ อืม ไงก็เดี๋ยวพาทัวร์ก็หมูสับของพาทัวร์ก็ไม่เหมือนใครนะคะทุกคน อืม หมูสับ ที่ ใส่ใจ <laughs> ใส่ปาก ใส่กระทะ <laughs> ใส่จาน อืม ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณที่ยังเป็นห่วงพาทัวร์เรื่องของการเป็นโควิดเนาะ พาทัวร์เองก็หายแล้ว ลูกๆก็หายแล้ว เหลือแต่ เหลือแต่แฟนไอ้อ้วนนั่นแหละ ที่ยังไม่ได้หายกับเขานะคะ แต่ว่าทำงานอยู่ที่บ้าน อืม ทำงานอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ทำงานที่ทำงาน อืม คือไม่สบายแต่ก็ไม่ได้หยุดก็ทำงานอยู่ที่บ้าน อืม ง่ายเดี๋ยวพาทัวร์ก็จะเอา อันนี้ไป ใส่หม้อ หม้ออบเนาะ หม้อไร้น้ำมัน แล้วก็เดี๋ยวจะ ไข่ของพาทัวร์ก่อนจะทอดพาทัวร์จะใส่ จะใส่ช่อง ช่องแช่ฟรีซไว้ เอ้ยไม่ใช่ช่องเย็น ตู้เย็นไว้ ก่อนที่จะทอด เดี๋ยวมาดูว่าใส่อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอกไข่เลย อันนี้ไข่ ไข่ ไข่ไก่นะ ไข่ไก่ที่นี่เป็นสีขาวนะคะทุกคน อืม ไข่ไก่ที่นี่ อืม น่ารักเนาะกล่องเขา จะเป็นไข่ขาวเนาะนานๆจะเห็นเป็นไข่สีสีสีน้ำตาลเหมือนบ้านเรานะจะเป็นไข่ขาวแบบนี้เลยอืม อันนี้ไม่รู้เบอร์อะไรเหมือนกันนะคะทุกคนน่าจะเป็นเบอร์เบอร์หนึ่ง แต่ไข่อ่ะแพงสุดก็คือยี่ยี่ยี่สามบาทนะ บางแผงขนาดนี้บางทีก็สิบสองเอ้ยสิบสองโคนก็มีอืม วันนี้น่าจะ น่าจะหิวข้าวกัน ก็เลย อืม ไข่ที่นี่ ต้องอยู่ในตู้เย็นเท่านั้นนะไม่รู้เป็นอะไร อืมเคยมีคนสงสัยอยู่ทำไมมันถึงอยู่นอกตู้เย็นไม่ได้ทำไมมันต้องอยู่แต่ในตู้เย็นหรือคงความ อืมกี่ฟองแล้ว ไข่ต้องเป็นคู่ ทำเยอะเลยถ้าเหลือก็ไม่เป็นไร เหลือพาทัวร์ก็จะเอา ห่อไปที่ทำงานด้วย พอแล้วเนาะอืม ซอส ผ่าเขียว แทนน้ำปลาไปเลยนะคะ แล้วก็ ต้นหอม อืม แล้วก็ คนเลยเสร็จแล้วนะคะทุกคนเสร็จแล้วพาทัวร์ก็จะเอาแช่ตู้เย็นไว้ เนี่ยนะคะทุกคนถ้าพูดถึงเรื่องพูดถึงไข่ สอง สาม สาม สามเก้าสามสี่สองสิบห้าสิบห้าสิบห้าฟองเนี้ยสิบโคนสิบโคนเท่านั้นนะคะเนี่ย S M F N ไข่ ใหญ่นะอืมเนี่ย เนี่ยสิบโคนอืม สิบห้าสิบห้าฟองสิบโคนเอง อืมพาทัวร์เลยซื้อมาประมาณสอง เดี๋ยวคนเสร็จก่อนนะคะแล้วใส่หมูสับเดี๋ยวแป๊บนึงหมูสับ ก็ซื้อวันนั้นแหละอืม ใส่เลย ทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะพาทัวร์เองก็จะเอาเข้าตู้ตู้เย็น ใส่ต้นหอมเยอะๆ ลูกค้าสั่งนะคะลูกค้าสั่งลูกค้าสั่งบอกใส่ต้นต้นหอมเยอะๆอืม เดี๋ยวก่อนพาทัวร์ พาทัวร์จะทอด พาทัวร์จะใส่อะไรไหนรอดูนะคะ นี่ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ อืมเดี๋ยวเรามาดูตอนทอดใหม่นะคะ ใส่กระเทียม เจียวกระเทียมกับเนยก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมเลย สับเอาไม่ได้ตำสับเอา ที่ทำไว้แล้วแช่เย็นไว้ ไข่เจียว แช่เย็นไว้ พอเตรียมได้ที่แล้วนะคะก็เทไข่ ใส่เลย ผ่อนไฟนะคะอ่อนๆเลยผ่อนไฟอ่อนๆ เพราะว่าจะได้ ทั้งกระเทียมแล้วก็ ทั้ง ไข่ไม่ไหม้ ดูไข่ก่อน อ่อนเกินไฟอ่อนเกิน เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่ง อร่อย น่ากินมากเลยทุกคน หอมด้วย หอมมากๆทุกคนหอมมากๆหอมมากๆเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะอืม เสร็จแล้วค่ะไข่เจียวของเรา กินข้าวด้วยกันนะคะ ไข่เจียวยั่วๆหอมมากๆเลยแล้วก็น้ำมันน้อยด้วยนะคะทุกคนพอใส่เนยนิดนึง ทอดมันเราก็สุกแล้วนะคะทอดมันยั่วๆ ก็ปลาทูก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มีไข่เจียวแล้วก็ทอดมันไม่ใช่ทอด ไม่ใช่ทอดเราทอดมัน ทอดมันก็อย่าลืมนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงพาทัวร์นะคะขอบคุณกำลังใจที่ให้มอบให้พาทัวร์แล้วก็ครอบครัวนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์ แล้วก็กด subscribe กดแชร์ให้พาทัวร์ด้วยนะคะอย่าและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ว่าพาทัวร์จะทำอะไรให้ทุกคนดูว่าวันนี้ทำกับข้าวอะไรนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะ คลิปนี้พาทัวร์ก็ไปกินข้าวด้วยไปกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยวันนี้พาทัวร์แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ